สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มากับพวกเราสองคนนะคะ ยู เอส อาร์ แล้วก็น้องบีทะเบียนนะคะ วันนี้มากับช่องคุณเอ๋ขายของดีและอร่อยนะคะ วันนี้เรามีเมนูเด็ดๆมาฝากด้วยกันทั้งสองเมนูนะคะ เมนูแรกจะเป็นกะเพราปลาหมึกนะคะ แล้วก็เมนูที่สองจะเป็นวุ้นเส้นผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้านะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มที่เมนูแรกกันเลยดีกว่านะคะ เมนูแรกค่ะเราเปิดกระทะ อ่ะเดี๋ยวเราจะผัดกะเพราปลาหมึกก่อนเนาะค่ะ อ่าเราจะบอกว่าเราไม่ใช้น้ำมันนะคะ ก็คือเราจะใส่ตัวเนื้อปลาหมึกลงไปรวนเลย
เราก็หมึกสุกง่าย
ใช่เราจะบอกได้ว่าสองสามนาทีเสร็จนะคะ เนี่ยเห็นไหมปลาหมึกสุกแบบสะดุ้งไฟแล้วก็คือแบบสุกเลย ช้อนตัวนี้นะคะหนึ่งช้อนกับเนื้อสัตว์หนึ่งร้อยกรัมนะคะ อันนี้ก็เนื้อสัตว์ประมาณหนึ่งร้อยกรัมนิดๆเราก็จะใส่หนึ่งช้อนนะคะ ก็ผัดเลย
ง่ายๆเลยเมนู
ใช่ง่ายมากแบบแป๊บเดียวเสร็จ อ่าแล้วก็จะใส่พริกขี้หนูแดงพริกชี้ฟ้านะคะของพริกของแปะ
เพิ่มสีสัน
สีสันใช่แล้ว โอ้ไวมากเสร็จไวมากนะคะเราก็ใส่ใบกะเพราเลยสุดท้าย
ไม่ไม่ถึงสองนาทีเลย
เห็นไหมไวมากก็คือใช้ซอสของครัวคุณเอ๋นะคะสะดวกมากรวดเร็วแล้วก็ไวทำอะไรแป๊บเดียวเองถ้ามีเนื้อสัตว์หรือว่า ไม่จำเป็นต้องเป็นปลาหมึกอย่างเดียวนะคะหมูไก่กุ้งเนื้อได้หมดเลยนะคะ
เสร็จแล้ว
อ่าเสร็จแล้วตักใส่จานได้เลย ไวมาก กลิ่นหอมด้วยหอมแบบเครื่องเทศพริกไทยเลยนะคะใช้เวลาไม่นานค่ะเห็นไหมสองนาที ส่วนเมนูที่สองนะคะ จะเป็นผัดวุ้นเส้นกะเพราหมูสับไข่เยี่ยวม้านะคะ เดี๋ยวก็ถ้าเรามีน้ำอยู่นิดหนึ่งไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวจะเอาหมูลงไปรวนก่อน
โอ้ใช้กี่กรัมคะวันนี้
หมูวันนี้สองร้อยกรัมเอ่อสองร้อยกรัมสองขีดนะคะ เราจะรวนหมูให้สุกก่อนเลยนะคะ ซอสตัวนี้สะดวกมากบอกเลยทำไม่จำเป็นต้องเป็นกะเพราที่แบบกะเพราหมูกะเพราเนื้อสัตว์ หรือว่าจริงๆอะแดปไปเป็นอย่างอื่นได้ด้วยเป็นผัดมาม่าวุ้นเส้นผัดมาม่าผัดวุ้นเส้นผัดสปาเกตตี้ผัดขี้เมาผัดฉ่าได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ
ได้หลาย
ใช่ทำได้หลายเมนูเลย อ่าเดี๋ยวเราก็จะใส่ น้ำซอสนะคะ สองช้อน ใครแบบว่า ยังไม่รู้ว่ารสชาติเผ็ดมากขนาดไหนที่ตัวเองอาจจะลองไป test ก่อนค่อยๆปรุงเริ่มจากหนึ่งช้อนนะคะแต่ถ้าอยากได้ความแซ่บความเข้มข้นก็สามารถเพิ่มเติมน้ำซอสได้นะคะเพื่อนๆ อ่าเสร็จแล้วเราจะใส่ข้าวโพดอ่อนนะคะ ก็จะตามด้วยวุ้นเส้นที่เราแช่น้ำไว้แล้วนะคะ แม่ครัวเราก็ชำนาญมากเลยชำนาญด้วยสิ ต่อไปเราจะใส่พริกขี้หนูกับพริกชี้ฟ้านะคะ
โอ้ยสีสันน่าทานมากเลย
เติมน้ำนิดหน่อย ซอสตัวนี้ก็คือถ้าให้พูดว่าเหมาะไหมเหมาะกับคนที่อยู่หอเนาะ ไม่ต้องใช้เครื่องปรุงเยอะนะคะไม่ไม่ประหยัดพื้นที่ด้วยแล้วก็ใครที่เป็นครอบครัวเดี่ยวนะคะพ่อแม่ลูกสามารถใช้ได้ในแบบขวดนึง
แล้วก็เหมาะกับคนที่ทำอาหารไม่เป็นด้วย
ก็ ใช่ก็คือมีแค่ช้อนแล้วก็กะปริมาณตามที่เราแบบว่าได้แจ้งไว้ว่าคือหนึ่งช้อนต่อเนื้อสัตว์หนึ่งร้อยกรัมหรือหนึ่งขีดนะคะแต่ถ้าอยากแซ่บอยากเพิ่มความเข้มข้นก็เพิ่มได้ตามจำนวนความชอบของเราเลยนะคะ
ง่าย แล้ว
อ่าเดี๋ยวเราจะใส่กระเพรานะคะ น่าทานมาก
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวขอตัก
หอมแล้วก็น่าทานมาก
ใช่ จะแจ้งก่อนน้ำซอสตัวนี้นะคะเป็นน้ำซอสกะเพราคุณเอ๋นะคะสูตรเข้มข้นนะคะใช้หนึ่งช้อนต่อเนื้อสัตว์หนึ่งร้อยกรัมอันนี้จะเป็นแบบขวดนะคะขนาดสามร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะราคาเก้าสิบเก้าบาทนะคะแล้วก็ตอนนี้มีโปรซื้อสามขวดส่งฟรีนะคะแล้วก็ส่วนขนาดแกลลอนนะคะ หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะคะราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็ซื้อสามแกลลอนนี้ก็ส่งฟรีเหมือนกันนะคะแล้วก็ที่น้องไปถืออยู่นะคะจะเป็นซอสเย็นตาโฟนะคะซึ่งเป็นซอสเย็นตาโฟตัวนี้มีจำนวนจำกัดแล้วก็ใกล้จะหมดแล้วด้วยขายดีมากนะคะ
ขายดีมาก
เป็นซอสเย็นตาโฟที่สะดวกแล้วก็รวดเร็วในการทำอาหารก็คือมีน้ำซุปสามารถเติมเนื้อสัตว์เส้นต่างๆแล้วก็ใส่ซอสเย็นตาโฟไปแล้วก็ได้เป็นซอสเย็นตาโฟ สุดอร่อยของคุณเอ๋นะคะ ในราคา เอ่อห้าสิบเก้า บาท ขนาดสอง สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ ก็คือคุ้มมากๆเลยตัวนี้นะคะ ส่วนตัวนี้น้องใหม่ที่เปิดออกมาก็เป็นซอสพะโล้คุณเอ๋นะคะ สูตรไมโลนะคะ ขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ราคา เก้าสิบเก้า บาท แล้วก็มีโปรนะคะ ซื้อสามขวดส่งฟรีเช่นกันนะคะ ซึ่งอันนี้สามารถทำหนึ่งขวดเนี่ย ทานได้ห้าหกท่านเลยนะคะ เอาไปทำเป็นพะโล้ตุ๋นต่างๆ ข้าวขาหมูเอาทำขาหมูที่ผ่านมาก็มี ทำหลากหลายเมนูให้ดูนะคะ สามารถไปเปิดดูได้ ทั้งหมดนี้นะคะแต่ละชนิดซื้อสามขวดนะคะ ส่งฟรีนะคะ แล้วก็มีโปรอยู่ตอนนี้นะคะเซตนะคะสำหรับ สามอย่างนี้นะคะ ซื้อรวมกันห้าชิ้นนะคะ แถมฟรีซอสเย็นตาโฟหนึ่งขวดนะคะ แล้วก็ส่งฟรีด้วยโปรหมดวันที่สามสิบเอ็ดมีนานี้ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ รีบกดสั่งซื้อด่วนเลยนะคะ ช่องทางที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ โปรจะหมดวันที่สามสิบเอ็ดมีนานี้นะคะ ย้ำกันอีกทีนะคะ ส่วนใครที่สนใจเอาไปทำเมนูเด็ดๆต่างๆ หรือว่าอยากลองชิมกะเพรา ที่คุณเอ๋ทำให้ เปิดร้านนะคะที่ผ่านมาแต่ตอนนี้ปิดไปแล้วนะคะ แล้วก็อยากลองไปทำเองเหมือนให้คุณเอ๋ทำทานให้นะคะ ก็คือซื้อน้ำซอสของเราไป แล้วก็ไปลองทำตามเมนูต่างๆที่เราได้นำเสนอไปนะคะ ส่วนวันนี้นะคะยุ้ยกับน้องบีนะคะ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ